สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสุพัฒน์แชร์นะครับวันนี้นะครับมีคำถามหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายคนนะฮะน่าจะสงสัยนะฮะก็คือทำไมคนเรานะครับถึงยอมลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่นะครับที่เก็บมานานหลายปีนะครับเพื่อผลตอบแทนก้อนเล็กๆในวันเกษียณนะฮะ ฟังดูเหมือนจะไม่คุ้มเลยใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วนะครับมันมีเหตุผลที่ลึกกว่านั้นนะฮะ ลองนึกภาพดูนะครับคนวัยทำงานนะครับอายุ 20-50 ปีนะฮะทำงานหนักนะครับเก็บเงินมาตลอดชีวิตนะฮะพอถึงอายุ 55-60 ปีนะครับซึ่งเกษียณเนี่ย เงินที่เก็บได้นะครับเขาตัดสินใจนะฮะที่จะเอาเงินตรงนี้ฮะไปลงทุนให้ได้ดอกเบี้ยเงินปันผล หรือค่าเช่านะฮะ ซึ่งได้เงินน้อยกว่าจำนวนเงินที่ลงทุนมหาศาลนะฮะ เช่นถ้าหากลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลนะครับอาจจะได้ ตัวดอกเบี้ยนะครับ 3% นะฮะถ้าลงทุนในหุ้นนะครับได้ปันผล 5-6% นะครับหรือถ้าหากลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่านะฮะก็อาจจะได้ผลตอบแทนเป็นค่าเช่านะครับ 7-8% ทำไมถึงยอมลงทุนนะครับทั้งที่กว่าจะได้เงินคืนนะฮะ ตรงนี้ฮะกว่าจะเงินจะคืนทุนกลับมากับใช้เวลามหาศาลนะครับอาจจะเป็น10 ปี 20 ปีหรือ 30 ปีนะฮะ คำตอบนะครับก็คือเพราะคนเกษียณนะฮะไม่ได้มองว่าเราจะต้องหาผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เขาจะมองหาความมั่นคงนะครับความปลอดภัยแล้วก็รายได้ที่ตนเองไม่ต้องทำงานอีกนะครับไม่ต้องเหนื่อยนะฮะ โดยถ้าหากให้เขาเลือกนะครับระหว่างการเอาเงินไปเสี่ยงนะครับกับหุ้นปั่นนะฮะ ได้ผลตอบแทนสูงนะครับแต่มีโอกาสเจ๊ง กับการเอาเงินนะครับไปลงทุนใน อสังหาริมทรัพย์ให้เช่าหรือพันธบัตรรัฐบาลนะครับหรือหุ้นปันผลนะฮะ คนส่วนใหญ่นะครับจะเลือกลงทุนในอย่างหลังนะครับเพราะว่าณเวลานั้นนะครับเงินคือชีวิตของเขานะฮะ ไม่มีโอกาสให้เขาได้เริ่มใหม่หากการลงทุนของเขาผิดพลาดนะครับดังนั้นนะครับคนจะเลือกความปลอดภัยมากกว่าผลตอบแทนนะครับแล้วก็จะกลัวความเสี่ยงนะฮะ แม้ว่าผลตอบแทนที่ได้นะครับอาจจะน้อยก็ตาม เงินก้อนใหญ่ที่ลงทุนนั้นนะครับไม่ได้ซื้อแค่ผลตอบแทน แต่ว่ายังเป็นการซื้อความมั่นใจว่าในอนาคตนะครับเขาจะยังได้รับเงินกลับคืนมานะครับ มันคือการเปลี่ยนเงินสดที่มีนะฮะให้กลายเป็นกระแสเงินสดนะฮะเหมือนการสร้างเครื่องพิมพ์เงินขนาดเล็กนะครับที่จะมาทำงานแทนเราในวันเกษียณนะฮะ คนรุ่นใหม่นะครับอาจจะคิดว่าถ้าหากเขามีเงินก้อนใหญ่อย่างนั้นนะฮะเช่นสมมติว่ามีเงิน5ล้านหรือ10ล้านนะครับถ้าหากเขาเอาไปลงทุนเนี่ยได้ผลตอบแทนแค่ 20,000 บาทถึง 40,000 บาทเอง ซึ่งบางทีอาจจะน้อยกว่าเงินเดือนที่เขาได้ด้วยซ้ำนะฮะ ก็คือได้ผลตอบแทนเนี่ยแค่ 5% เนี่ยเขามองว่าเขาเอาเงินก้อนนั้นนะฮะไปลงทุนทำธุรกิจเนี่ยย่อมได้ผลตอบแทนที่สูงกว่า คำตอบก็คือถูกแต่ว่าตอนนั้นนะฮะคุณอาจจะอายุน้อยนะครับเพราะว่าถ้าคุณอายุแค่30ปีหรือ ไม่เกิน40ปีอะฮะคุณยังมีเวลาในการลงทุนนะครับถ้าหากพลาดก็ยังมีเวลาในการเริ่มใหม่นะครับแต่ถ้าหากคุณอายุ60ปีแล้วครับ คุณจะยังไม่อยากเสี่ยงอีกต่อไปนะฮะเพราะว่าคุณจะไม่เหลือแรงในการที่จะ เริ่มต้นใหม่นะฮะ คนเกษียณนะครับเขาไม่ได้ต้องการที่กำไรสูงสุดนะครับจากเงินลงทุนแต่ว่าเขาต้องการรายได้ที่มั่นคงที่สุดนะฮะ โดย ความเสี่ยงที่จะสูญเสียเนี่ยเขาไม่อาจรับได้เลยนะครับดังนั้นเขาต้องการให้เงินต้นของเขาอะฮะมีความปลอดภัยที่สุดนะครับ และนั่นคือเหตุผลนะครับที่เขายอมลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่ เพื่อที่จะได้รับผลตอบแทนก้อนเล็กนะฮะแต่สำหรับเขานะครับมันคือความสุขความสงบแล้วก็อิสรภาพฮะ ทั้งนี้นะครับในการลงทุนเพื่อเกษียณอายุนะครับผมก็อยากให้คำแนะนำนะครับว่าท่านก็ควรจะแบ่งเงินออกเป็น2ก้อนนะครับก้อนแรกนะครับเป็นการลงทุนระยะสั้นนะครับอาจจะเก็บไว้ในเงินฝากออมทรัพย์นะครับเพื่อที่จะให้มีสภาพคล่องสามารถนำเงินก้อนนี้ฮะออกมาใช้จ่ายได้ทันทีเวลามีเรื่องต้องใช้นะครับหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายประจำวันในแต่ละวันของท่านนะฮะแล้วก็เงินก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่งนะครับอันนี้ควรที่จะเก็บไว้สำหรับการลงทุนระยะยาวซึ่งจะได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นเพื่อที่จะให้ผลตอบแทนก้อนนี้ฮะเอาชนะเงินเฟ้อนะครับเพื่อที่จะให้เงินของท่านที่จะได้รับในอนาคตนะฮะ มีมูลค่าไม่ด้อยลงจนเกินไปนะครับก็คือสามารถที่จะเอาดอกผลนะฮะมากินมาใช้โดยที่ สภาพความเป็นอยู่ของเราฮะไม่แย่ลงมากนักนะครับ ก็หวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจสุพัฒน์แชร์เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆอย่างนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ